มีแนวมาฝากพี่น้องเอ้ย เก็บมานำทางนี่กะปู ปูนา นี่มาฝากพ่อกับแม่เนาะ <laughs> ไปทอดกินพี่น้องเอ้ย ไป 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 เอาหนึ่งของฝากนี่
โอ้ย ปูไว้
ไปไหม
ขึ้น ขึ้น ปูยังนี่
ไป ยืน ยืน ยืน
ปูนา โอ้ย เหี้ย เอามาจากปูนาน่ะ
แม่เนาะ แม่พ่อพี่น้องเอ้ย ปูนาเก็บมาจากบ้านเนาะ เอา ไป
ไป
ขึ้นไปทอดกินเนาะพี่น้องเอ้ย เอ้า กะคือสิประมาณนี้เนาะ กับสบายดี FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ แล้วก็ท่านผู้ชมพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ฝนตก บ่าวคำบ่ได้ไปเวียกไปงานเนาะ แต่ว่าไปเวียกอยู่นาพี่น้องเอ้ย ไปตกกล้าดำนาก่อนเนาะ ฝนตกริน ทางบ่าวเวียงก็โทรบ่ติดเนาะ ทีมงานไข่เดก็ลงปากเซพี่น้องเอ้ย <laughs> ทีมงานเฮาต่างคนต่างไป มื้อนี้ฝนตกรินเนาะ และมื้อนี้เนาะ บ่าวคำสิมารีวิวทาง พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ ทางไปนาบ่าวคำเอง ไปพี่น้อง ไปไปด้วยกัน สบายดีกล้องนะ นี่นะ พี่น้อง ต้องถอดเกิบเนาะ ย่างบ่ได้พี่น้องเอ้ย ไปนะ ขึ้นทางไป ฝนก็ตกรินเนาะ ตกแต่เมื่อคืนนี่พี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ได้ไปเวียกไปงานที่ไหน นี่ก็คือเส้นทางไปนาของบ่าวคำพี่น้องเอ้ยเนาะ มามีกล้องเขาย่างไว้เลย มีกล้องเลย ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย นี่แหละเนาะ การใช้ชีวิตอยู่บ้านนอกเฮาพี่น้องเอ้ย หนทางเนาะ ชีวิตบ่ได้สวยหรูได้พี่น้องเอ้ย นั่นๆ เห็นบ่เนาะพี่น้องเอ้ย เป็นยังไงเนาะพี่น้อง ฟังนั่นและฟังนี่เนาะ ฝั่งไทย
มันได้แล้ว
คนเจาะกล้องเลยพี่น้อง พี่น้องเอ้ย มือขี้ตมพี่น้องเอ้ย กะเป็นยังไงเนาะ ฝั่งไทยเนี่ย ฝั่งนั้นเนาะ เป็นยังไง ฝนตกคือกันอยู่บ่ ต้องอยู่เกิดเนี่ยพี่น้องเอ้ย โอ้ แก้ว แก้ว แก้วเยอะเนาะ นี่แหละ นี่คือเส้นทาง เส้นทางแต่พ่อแต่แม่เนาะ แต่พ่อเฒ่าตานาย แต่ดุนๆ พู้นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ยังใช้เส้นทางเก่าเนาะ เอ้า เนาะ พี่น้องเอ้ย
โอเค
เป็นเส้นทางแต่พ่อแต่แม่เนาะ พี่น้องเอ้ย เวลายามแก่ข้าวแก่น้ำนี่ก็ต้องรอให้ฝนแห้ง ฝนหยุดแห้งคักก็ดีเนาะ จั่งสิแก่ข้าวแก่น้ำเมือเล้าได้พี่น้อง เพราะว่ามันเปื้อนนะ รถมันทาง เพราะว่าเส้นทางมันก็จั่งซี้แหละเนาะ โอ้ ย่างลุ่มเนาะ ย่างเทิงนี่บ่ได้พี่น้องเอ้ย นี่เอาเกิบเลย
คือบ่ถือเห็ดอะ
ทำสิรีวิวให้เบิ่งเนาะ นี่เนาะพี่น้องเอ้ย ไป เส้นทางแต่พ่อแต่แม่เนาะ แต่รุ่นปู่รุ่นย่าเนาะ ก็ใช้เส้นทางนี้ทางเดียวพี่น้องเอ้ย ถ้าฝนตกแฮงเนาะ ถ้าฝนตกแฮงนี่ ไปบ่ได้นะพี่น้องเอ้ย มันคล้ายๆ มันเป็นทางน้ำนำเนาะ น้ำก็สิไหลเต็มเลยตรงนี้เนาะ คือช่วงหน้าฝนนี่คือสิใช้รถสัญจรไปมา ไปไฮ่ไปนาบ่ได้เนาะ บ่าวคำไปนี่ก็ยังถอดเกิบย่างพี่น้องเอ้ยเนาะ เพราะว่ามันย่างบ่ได้ แต่ว่าบ่ถอดเกิบพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย โล่มเลยได้บาดเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปเวียกไปงานเด้อเนาะพ่อแม่พี่น้อง เนื่องจากว่าฝนตกเบิดมื้อเบิดคืนเนาะ ฝนตกริน ทางเฮากะสิได้ไปนาเนาะ ไปตกกล้าตกบุ้งอีกเพิ่มเนาะ เพื่อไว้ดำพี่น้องเอ้ย ทางบ่าวเวียงเพิ่นกะโทรบ่ติดพี่น้องเอ้ย อยู่นาเนาะ เพิ่นกะคือสิดำไฮ่ดำนาอยู่ตอนนี้ก็ได้ เพราะว่าเพิ่นนั่นได้จ้างเนาะ จ้างโลก้าพี่น้องเอ้ย เมื่อวานนี่ โอ้ เนาะ แม่นพี่น้องเอ้ย เส้นทาง เป็นจังใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง เห็นแล้วก็คอมเมนต์มาหน่อยเด้อเนาะ เส้นทางบ้านบ่าวคำเป็นจังใด คือกันอยู่บ่ เส้นทางไปนาได้นี่พี่น้องเอ้ย เส้นทางไปไฮ่ไปนาเนาะ ทางนี้ก็เป็นทางดั้งเดิม แต่พ่อแต่แม่ ตั้งแต่เพิ่นพาเที่ยวเนาะ ตั้งแต่บ่าวคำยังน้อยๆ บ่าวคำก็ยังได้เที่ยวทางเส้นนี้ ใหญ่มาจนป่านนี้ก็ยังคือเก่าเนาะ เส้นทางนี่ก็ได้พี่น้องเอ้ย เนื่องจากว่าถึงเฮาสิซ่อมสิแปลงก็บ่ได้เนาะ เพราะมันเป็นทางน้ำนำพี่น้องเอ้ย ถ้าฝนตกแฮงนี่ คือน้ำนี่พี้แหละพี้ เคิ่งพี้เลย เคิ่งตาฝั่งเลยพี่น้องเอ้ย ซ่อมมันก็เซาะน้ำทั่งไปลงคือเก่าเนาะ เพราะว่ามันเป็นทางน้ำนำพี่น้องเอ้ย น้ำมันสิไหลมาตั้งแต่พู้น อยู่ในบ้านพู้นเนาะ ตกแฮงก็คือค่อยได้พี่น้องเอ้ย เพราะว่าสายคาเนาะ สายคาอยู่บ้าน หมู่บ้านมันก็ค่อนข้างใหญ่เนาะ หมู่บ้านกว้าง มันก็ไหลลงมาพี้เบิดพี่น้องเอ้ย มันเป็นฮ่องเส้นทาง โอ้ เนาะ สิลำบาก โอ้ กะปูพี่น้องนี่ ปู ปู นี่ปู <laughs> ปูนาพี่น้องเอ้ย แซ่บได้ปูนา โอ้ โอ้ ป้าเถอะเนาะ เส้นทางไปนาบ่าวคำพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ย่างไปมื้อนี้ ขี่รถไปบ่ได้ดอกเนาะ ปกติก็สิขี่มอไซค์ไปเนาะ ตามทุ่งไฮ่ทุ่งนา ไต่คันนาคันแทไปพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามื้อนี้ฝนก็ตกรินเนาะ อีกอย่างชาวนาที่เส้นทางสัญจรไปนั่นก็ได้ไถฮุดเนาะ ไถฮุดนาเนาะ เพิ่นว่าไถฮุดนาหรือว่าไถนาปิ้นไว้นะเนาะ ไถฮุดนา มันก็เลยทำให้ขี่มอไซค์ไปยากเนาะ ไต่คันนายิ่งแล้วเลยพี่น้องเอ้ย ไปลำบากเนาะ ยามฝน ยามนาก็ต้องได้นอนนา ยามฝนกึบฝนตกหนักฝนรินเนาะ มื้อนี้ก็รินนะพี่น้องเอ้ย ตกเบิดคืน ป่านนี้ยังบ่หยุดอยู่เนาะ แต่เมื่อคืนนี้ตกหนักหน่อยจักหน่อย โอ้ เนาะ <laughs> เส้นทางไปนาของบ่าวคำพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ เพราะว่ามันเป็นทางน้ำ นี่น้ำก็สิไหลมาพี้แหละพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวคำสิให้เบิ่งเนาะ มาฮอดตรงนี้ก็คือมันสิไหลมา โอ้ ลึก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  ไหลมาบรรจุกันอยู่ตรงนี้เนาะพี่น้องเอ้ย นี่ มันสิไหลลงมาบรรจุกันอยู่ตรงนี้ แล้วก็ไหลลงนี่เนาะ นี่ไหลลงนี่ แล้วก็ลงนี่เนาะ ยามแก่ข้าวแก่น้ำนี่ก็ลำบากพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ เส้นทางฮ่องนี่มันก็ไหลลงมานี่ แล้วก็ไหลลงห้วยพู้นแหละเนาะ ห้วยคือฮ่อง บ่ฮู้ว่าทางต่างประเทศหรือว่าทางฝั่งไทยเฮาเอิ้นจั่งใดเนาะ เอิ้นจั่งใด เรียกจั่งใดเนาะ ห้วยเนาะ ห้วยเนาะ บ้านบ่าวคำเอิ้นห้วยพี่น้องเอ้ย หรือว่าฮ่องน้ำเนาะ บ่ ป้าเธอเนาะ พี่น้องเอ้ย พู้น น้ำก็สิไหลลงมาเส้นทางนี้ แล้วก็ลงไปฮอดห้วยพู้นเนาะ พู้น โอ้ย หลายปีแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ได้ย่างเนาะ โอ้โห ระวังมื่นเด้อพี่น้องเอ้ย มันเป็นพลานหินเนาะ น้ำไหล มื่น ก็หลายปีแล้วเนาะ บ่าวคำบ่ได้ย่าง ตั้งแต่มีรถพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่ได้ค่อยย่างเนาะ มาย่างเมื่อยเติบพี่น้องเอ้ย ย่างในขี้ตมเนาะ เถอะ แต่ก่อนนี่ โอ้ย เรื่องย่างนี่บ่เว้าพี่น้องเอ้ย ย่างตามหลังพ่อต้อย ไอ้ต้อยได้บ่าวคำ ตั้งแต่คราวยังแบบทุกข์ยากลำบากเนาะ ตั้งแต่บ่มีคือบ้านคือเมืองเพิ่นพี่น้องเอ้ย ก็ย่างตลอด บ่ย้านเนาะ เรื่องย่าง อ๋อ นี่ก็เป็นเส้นทางที่รถแก่ข้าวแก่น้ำเนาะ สัญจรเมือเฮือนกับหมู่บ้านพี่น้องเอ้ย นี่ก็เป็นห้วยเนาะ นี่ฮอดห้วย ห้วยดง ย่างเมือ ถ้าน้ำมาแฮงเนาะ น้ำมากหรือว่าน้ำหลาย ก็สิไต่ขัวเนาะ ไต่มีสะพาน เป็นสะพานไม้ลำเดียวพี่น้องเอ้ย ไต่ <laughs> เนาะ นี่ก็เป็นนี่สะพาน สะพานข้ามเนาะ ยามน้ำหลายพี่น้องเอ้ย แต่ว่ามันจะพังหมดแล้วล่ะ เป็นหางโต่งนำ ผู้หมากเดื่อเนาะ นี่ก็เป็นห้วย เป็นห้วยพี่น้องเอ้ย นี่ ห้วย ที่ว่าทาง อันนี้คือทางเมือเนาะ ฝนก็ตก น้ำก็สิไหลลงมานี่ โอ้ เนาะ เป็นจังไดเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ท่านผู้ชม FC ทุกคน เส้นทางไปนาบ่าวคำ เป็นจังได ลำบาก เป็นตาลำบาก เป็นตาเมื่อยนำอยู่บ่เนาะ นี่ก็ห้วยนี่แหละ น้ำมันลงนี่เนาะ แล้วก็รถเฮาก็ขับตามนี่ อันนี้คือทางปัจจุบันเนาะ แต่พ่อแต่แม่เพิ่นพาเที่ยวพาย่างเมื่อก่อน แต่พ่อแต่แม่กว่านี้เพิ่นว่าเนาะ เส้นทางแฮงหกกว่านี้พี่น้องเอ้ย เป็นตาย้านกว่านี้อีกเนาะ เดี๋ยวนี้ก็เริ่มพัฒนา ก็บ่ว่าพัฒนาเนาะ จักพัฒนาแบบใดพี่น้องเอ้ย ก็ตามลูก รุ่นลูกรุ่นหลานเนาะ ก็มันมีรถแทรกเตอร์รถใหญ่เนาะ มาเข้ามาสร้างมาแปลงมาลุดมาไถ เป็นไฮ่เป็นนามันก็แปนไปนำ มันก็บ่เป็นตาย้านเนาะ มันก็มุ่นไปนำ เป็นโศกเป็นเหวก็เริ่มตื้นเริ่มบ่ลึกเนาะ ก็บ่น่ากลัวปานใดพี่น้องเอ้ย ป้าเถอะเนาะ ฮอดได้พี่น้องเอ้ย บ่แม่นฮอดนาบ่าวคำใด ฮอดไฮ่นานี่แหละพี่น้องเอ้ย ขึ้นมานี่ฮอดไฮ่นา โอ้ย โอ้ เถอะเนาะ เมื่อยเติบหนึ่งพี่น้องเอ้ย ฮอดเนาะพี่น้อง เป็นฮอดแบบว่า เป็นนา นาลุงเนาะ นี่ก็นาลุง นาลุง นาป้าบ่าวคำพี่น้องเอ้ย ทางเนาะ พ่อแม่พี่น้อง ก็เป็นนาลุงเนาะ อันนี้ก็เป็นนาลุง นาลุงคืออ้ายของพ่อพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นหว่านเอาปีนี้เนาะ นี่เพิ่นบ่ได้ดำนี่ เพิ่นหว่านเอาพี่น้องเอ้ย นี่คือเพิ่นหากะหว่านนี่เนาะ ปีนี้เพิ่นหว่านเอา เพิ่นบ่ให้ไผเฮ็ดปีนี้พี่น้องเอ้ย แต่เก่าเพิ่นก็ให้บ่าวคำเฮ็ดเนาะ นาท่งนี้เป็นนาลุงพี่น้องเอ้ย ผู้นาบ่าวคำยังอีกสองห้วยเนาะ หรือว่าสองฮ่องนั่นเองพี่น้องเอ้ย พู้นแหละ ฝั่งนั้นพู้นแหละเนาะ ย่างกว่าสิฮอดกะเมื่อยเติบพี่น้องเอ้ย ถอดเกิบย่างอีกมื้อนี้ก็ได้ เบิ่งใส่เกิบก่อนเนาะ ฝนตกริน เอ้า ทางทีมงานของเฮาก็มิดซอยม้อยพี่น้องเอ้ย จักพากันไปทางใด มื้อนี้บ่าวคำกะถือเอาโอกาสนี้เนาะ ออกไฮ่ออกนา ออกตกกล้าตกบุ้งไว้ดำ แล้วก็ถ่ายบรรยากาศเส้นทางไปนาบ่าวคำเนาะ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่ง ทางใดละบาดนี้ พี้แหละเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป๊าดเด้อเนาะ โอ้ บรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นา เป็นจั่งใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง FC และท่านผู้ชม ท่านผู้ชมทุกๆท่านเนาะ ที่เข้ามาชมคลิปของบ่าวคำ เป็นจั่งใด คือกันอยู่บ่เนาะ เส้นทางไปไฮ่ไปนา บรรยากาศตามบ้านนอกเฮา ก็สิคงสิบ่คือดอกเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าในเมืองกับบ้านนอกเนาะ มันสิต่างกันอยู่ดอก ป๊าเนาะ เอ้า บ่าวคำกะจกกล้องแป๊บหนึ่งเนาะ ขอล้างมือก่อนพี่น้องเอ้ย ขี้ตมเนาะพ่อแม่พี่น้อง ถอดเกิบอีกแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ โอ้โห เพราะว่าฝนตก โอ้ กะปู กะปู นี่ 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 กะปูพี่น้อง ปูนา เอา เก็บปู เก็บกะปูไปนำพี่น้องเอ้ย เพื่อฮอดนาพอดีทอดเนาะ <laughs> ทอดขั่วกินกับตำบักหุ่ง โอ้ เขียดน้อยก็มี ฝนตกแฮงพี่น้องเอ้ย ธรรมชาติเนาะ บ้านนา บ้านนอกเฮาพี่น้องเอ้ย ก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ตามบ้านนอกท่งไฮ่ท่งนา ยามฤดูฝนเนาะ ก็เฮ็ดไฮ่เฮ็ดนาพี่น้องเอ้ย บางคนก็ปลูกมันนำแน่เนาะ ปีนี้บ่าวคำบ่ได้ปลูกพี่น้องเอ้ย บ่มีลำมันเนาะ บ่มีเงินซื้อพี่น้องเอ้ย ไปซื้อก็แพง บ่คือปีก่อน บ่คือปีตั้งแต่มันยังบ่ทันได้ ນິຍົມກັນປູກຫຼາຍເນາະ ມັນບໍ່ທັນໄດ້ເຂົ້າມາຫຼາຍກະແລກໆຂໍກັນກໍໄດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ລຳມັນກໍໄດ້ເນາະ. ດຽວນີ້ກໍຖ້າບໍ່ມີເງິນກໍບໍ່ໄດ້ປູກເນາະ ບໍ່ມີທຶນກໍຄືບໍ່ໄດ້ປູກ ເພາະວ່າເພິ່ນກໍຂາຍດຽວນີ້ ລຳມັນດຽວນີ້ເນາະ ຂາຍກໍແພງເຕີບພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບ່າວຄຳບໍ່ໄດ້ປູກມັນປີ ເຮັດແຕ່ນາເນາະ ເຮັດນາໄວ້ກິນ ວ່າໄວ້ຂາຍກໍບໍ່ພໍຊິໄດ້ຂາຍເນາະ. ເຮັດແບບນາກໍບໍ່ຫຼາຍພີ່ນ້ອງເອີຍ ເລັກໆນ້ອຍໆ ພໍພຽງເນາະ. ປູກຜັກປູກຫຍ້າໄປນຳ ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາ ລ້ຽງເປັດລ້ຽງໄກ່. ນີ້ກໍຫ້ວຍ ຫ້ວຍຮ່ອງ ຫ້ວຍທີສອງເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຍັງບໍ່ມີນ້ຳເນາະ ເພາະວ່າຝົນຍັງບໍ່ຕົກແຮງ ຍັງບໍ່ຮອດຍາມນັ້ນຄັກປານໃດເນາະ ກໍພໍໄດ້ຍ່າງໄດ້. ແຕ່ຖ້າຮອດຍາມນັ້ນແລ້ວກໍຄືຕ້ອງລຸຍເນາະ ຕ້ອງລອຍຂ້າມພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼືວ່າເຮັດຂົວນີ້ເນາະ ນີ້ສາວເກົ່າເຮັດຂົວຂ້າມເອົາພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາເທີ ຂ້າມຫ້ວຍທົ່ງທີສອງນີ້ເນາະ. ແຕ່ລະຄົນໃນກະໃນບຸ້ງບໍ່ແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປາເທີ ໃກ້ແລ້ວ ໃກ້ແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຍັງອີກຫ້ວຍໜຶ່ງເນາະ ນາບ່າວຄຳ. ປາເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃກ້ຊິຮອດນາບ່າວຄຳ ຄືບໍ່ມີນ້ຳມີໃນອັນນີ້ເນາະ ຊ່າງເປັນແທ້ອັນນີ້. <laughs> ປາເນາະ ເພິ່ນໄດ້ກ້າໝົດເດ້ນີ້ ກ້າບໍ່ຄືເພິ່ນຫວ່ານໄວ້ເນາະ ນີ້ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໜ້າຊິເປັນກ້າເນາະ ຜູ້ເພິ່ນຫວ່ານ. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ ເພິ່ນຫວ່ານໄວ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ເປັນນາຫວ່ານອັນນີ້ເນາະ ເປັນກ້າ. ໂອ້ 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 ພີ່ນ້ອງເອີຍ ທ່ານຜູ້ຊົມ ກ້າເພິ່ນເນາະ ເຂົ້າງາມອີ່ຫຼີ. ຜູ້ ເພິ່ນເຮັດກັນແທ້ນາຢູ່ພຸ້ນເນາະ. ຢຽບໄດ້ບໍ່ນີ້ຮະ? ຢຽບໂລດເນາະ. ປາເທີ ຝົນຕົກກໍຢູ່ໄດ້ເຊົາພີ່ນ້ອງເອີຍ ທ່ານຜູ້ຊົມເນາະ. ຊາວນາຈັ່ງຊີ້ໄດ໋ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໂຫ ກ້າເພິ່ນກໍງາມເດ້ ຂຽວເນາະ ພໍດຳໄດ້ນີ້. ນີ້ຫວ່ານນະບໍ່ນີ້? ຫວ່ານແຫຼະ ຮຽບຮ້ອຍເນາະ. ປ້າເນາະ ຝົນເລີ່ມມາອີກແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ມີນ້ຳລຳ
ຝົນບໍ່ແຮງເນາະທາງນີ້ເນາະ ພໍແຕ່ຝອຍ. ເມື່ອຄືນນີ້ຕົກເບິດຄືນ ຢູ່ບ້ານແຮງໃດ໋.
ອໍ ຫາລາຍລັກກະປູນະ ໄຕ່ຍາມຢູ່ແຖວນີ້
ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ປ້າ ກ້າເພິ່ນເນາະ ສອງສາມຕາໄດ້ເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ມີແຕ່ວ່າຖ້າດຳຢ່າງດຽວເນາະ.
กะเนาะ เป็นหนองไผ่ หนองผือเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นหนองผือ อันนี้ก็ได้ บ่าวคำพอจำความได้เนาะ แต่น้อยๆ มาเล่นกับหมู่เนาะ นี่ อยู่หนองผือนี่ มันมีผือหลายพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนนี่มีผือหลาย เพิ่นเลยเอิ้นหนองผือเนาะ อันนี้ก็เป็นเถียงนา เถียงนาป้าเนาะ นี่คือนาป้าพี่น้องเอ้ย ท่านผู้ชมทั้งหลาย FC ของบ่าวคำเนาะ มื้อนี้บ่าวคำก็ถ่ายบรรยากาศอยู่ไฮ่อยู่นา และเส้นทางสัญจรมานาและเมือบ้านเนาะ มันเป็นจังใดพี่น้องเอ้ย นี่ก็นาป้าเนาะ เอื้อยของแม่พี่น้องเอ้ย ตัวนี้เป็นเอื้อยของแม่ นาเอื้อยของแม่เนาะ ก็มาฮอดตรงนี้ ส่วนนาบ่าวคำข้ามอีกห้วยหนึ่งพี่น้อง นี่ห้วยใกล้ๆ นี่เนาะ ข้ามอีกห้วยหนึ่ง ข้ามไปฝั่งนั้น เป็นนาบ่าวคำบัดนี้พี่น้องเอ้ย เฮ้ย เมื่อยเด้พี่น้อง ย่างมาไกลพอสมควร ฝนก็ตกพี่น้องเอ้ย มาฮอดห้วยที่สองเนาะ มีน้ำพี่น้องเอ้ย ห้วยนี่ วิดจากห้วยนี่กะข้ามไปฝั่งนั่นกะสิเป็นนาบ่าวคำบัดนี้พี่น้องเอ้ย เนาะ โอ้ เพิ่นลัดน้ำไว้ เฮ็ดหยังเอาไว้ใช้บ่เนาะ ป้าเนาะ กอหน่อไม้พี่น้องเอ้ย นี่เส้นทาง นี่เนาะ ขึ้นมาแล้วพี่น้อง นี่ ก็ยังบ่แม่นนาบ่าวคำเด้พี่น้องเอ้ย ผู้ นาบ่าวคำผู้เนาะ อ้อมฮั้วไว้ผู้ ตั้งแต่มีฮั้วขึ้นไปพุ้นน่ะแม่นนาบ่าวคำเนาะ อันนี้บ่ยังบ่ฮอดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าก็ส่ำฮอดนั่นแหละเนาะ นี่ก็เป็นนาป้านั่นแหละ นาเอื้อยแม่เนาะ เพิ่นบ่ได้เฮ็ดดอก เพิ่นปะไว้ซื่อพี่น้องเอ้ย ปะไว้ให้มันเป็นทางน้ำเนาะ แล้วก็เพพังเป็นห้วยเป็นฮ่องคือจังซี่นี่พี่น้องเอ้ย นี่ เห็นบ่ ป้าเนาะ โอ้ย คือเมื่อยแท้นี่ อายุก็หลายขึ้นเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ย่างส่ำนี้ก็เมื่อยเลย บ่คือแต่ก่อน โอ้ย ย่างเมือเฮือนนี่แล่นเมือพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้โอ้ยเนาะ โอเคพี่น้อง นาบ่าวคำมีด่านไหมเนาะ ต้องผ่านฮั้วก่อนจึงเข้าได้พี่น้องเอ้ย นี่เนาะ พ่อบ่าวคำเป็นคนเฮ็ดเนาะ ด่านงัวเนาะ ด่านงัวออกนะ มาเนาะ เป็นดินแดนบ่าวคำบาดนี้ โอเคพี่น้องเอ้ย สิตัด โอเคไปพี่น้อง <laughs> ตาบ่าวคำพี่น้อง ตาเดียวเนาะ ยังบ่ได้กล้านำหมู่ บ่ได้กล้านำหมู่พี่น้องเอ้ย ฝนตกแฮงเติบเด้อพี่น้อง เอ้า พี่น้องเอ้ย <laughs> ก้าบ่าวคำก็งามอีหลีพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่เนาะ งามขนาดก้าบ่าวคำนี่ นี่เนาะพี่น้อง ก้าบ่าวคำเองอันนี้เนาะ งามขนาดเลย บ้านพงเนาะ บ้านตั้งแต่ยังมีน้ำ นี่แหละพี่น้องเอ้ย ฮอดนาบ่าวคำแล้วเนาะ แต่ว่าเถียงก็อยู่ปุ๊เนาะ เถียงนาก็อยู่เทิงพุพี่น้องเอ้ย บ่าวคำย่างลัดมาทางนี้เนาะ ไป ขึ้นไปหาสองเฒ่ายายตาเพิ่นเบิ่งก่อน เพิ่นเฮ็ดอีหยังเด้อยู่นาเนาะ บ่ได้มานาหลายมื้อเติบเนาะ มีแต่ไปหาแบ่งปันความสุขรอยยิ้มให้กับผู้ที่ตกทุกข์ได้ยากเนาะ ผู้ที่มีปมด้อยพี่น้องเอ้ย ก็บ่ได้ค่อยออกมา หนองเนาะ เป็นหนองพี่น้องเอ้ย หนองปล่อยปลา 10 ถุงปีนี้ <laughs> พอได้กินเวลายามดำนาเนาะ บ้านเฮาเลี้ยงปูเลี้ยงปลา ปลาเนาะ นี่ก้าตาที่สองของบ่าวคำพี่น้องเอ้ย ฝนตกในเด้อเนาะ พ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ ภาพบ่ชัดเจน เสียงบ่ชัดเจนนี่เลย กราบขอโทษขออภัยนำท่านผู้ชมและ FC หลายๆ เด้อเนาะ ทั้งเว้าทั้งย่างพี่น้องเอ้ย ภาพบ่นิ่งจังใดก็กราบขอโทษขออภัยนำเนาะ เพราะว่าใช้ไม้เซลฟี่พี่น้องเอ้ย บ่มีไม้กันสั่น นี่ก้าที่สองเนาะ ตาที่สองของบ่าวคำเองพี่น้องเอ้ย สิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย สิฮอดเถียงนาแล้วเนาะ
ตาลุ่มก็มีแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ละวาดละ
สิฮอดเถียงนาแล้วล่ะ
ใส่เรียบร้อยเบิด
นาโน่นตัวนี้ นาหินแห่เนาะ นาดุดใหม่พี่น้องเอ้ย นี่เนาะ
เจ้ามาไทยเด้อ มันเด้อเจ้าให้ เพิ่นเฮ็ดหยังเด้เนาะ
ผู้เนาะ สองเฒ่ายายตาเพิ่นเฮ็ดสังเด้เนาะ กับเบิ่งก่อนพี่น้องเอ้ย
เปียกอยู่ เสียหญ้ามันเพิ่นก็จะ
โอเคพี่น้อง ผู้เนาะ เถียงนาบ่าวคำ นั่นคือเถียงนาบ่าวคำเนาะ นี่คือสวน ไปหาสองเฒ่ายายตาเพิ่นเฮ็ดปีจังเนาะ สองเฒ่ายายตาเพิ่นจะเฮ็ดหยัง หมากแตงเนาะ อันนี้ปลูกหมากแตงพี่น้องเอ้ย มาเก็บเนาะ เก็บแล้วนี่
แตง
เก็บแบบนั้นพี่น้องเอ้ย เป็นไงนี่
นี่เจ้าดอกงานน่ะ
เก็บหญ้ามัน สบายดีกล้องเด้อไหม
สบายดี ไปเชื่อ
สบายดี
สบายดี
เพิ่นอยู่แต่ไฮ่แต่นา เพิ่นบ่เคยเนาะ พ่อเนาะ พ่อบ่าวคำเองพี่น้อง สบายดีพ่อ สบายดีกล้อง
สบายดี
ไป ขึ้น ขึ้น มื้อนี้เนาะ มีแนวมาฝากพี่น้องเอ้ย เก็บมานำทางนี่กะปู ปูนา นี่มาฝากพ่อกับแม่เนาะ ไปทอดกินพี่น้องเอ้ย ไป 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 เอาหนึ่งของฝากนี่
ผู้ให้ผู้ไว้
ไปไหม
ขึ้น ขึ้น ปูยังนี่
ไป ยืน ยืน ยืน
ปูนา โอ้ย เหี้ย เอาใส่ปูนาน่ะ
แม่เนาะ แม่พ่อพี่น้องเอ้ย ปูนาเก็บมาจากบ้านเนาะ เอา ไป
ไป
ขึ้นไปทอดกินเนาะพี่น้องเอ้ย เอ้า กะคือสิประมาณนี้เนาะ
ตะปูอ่ะ มันยังไงเนาะ
พี่น้องเอ้ย เห็ดละโงกนำเนาะ
อันชื่อบ่
พ่อกับแม่บ่าวคำพี่น้องเอ้ย เพิ่นเก็บหญ้ามันเนาะ นี่มันของเพิ่นปลูกเนาะ ปีนี้บ่าวคำบ่ได้ปลูกนำปีนี้ เพิ่นเฮ็ดสองเฒ่ายายตาเพิ่นเนาะ พี่น้องเอ้ย เอาประมาณนี้เนาะ พ่อพี่น้อง บ่าวคำก็คือจะได้ขอตัวจบคลิปก่อนเนาะ เพราะว่าฝนก็เริ่มตกแฮงแล้วเนาะ มาฮอดนาก็ได้ บ่าวคำก็คือจะได้ขึ้นไปทอดกะปูสู่เพิ่นกินเนาะ พ่อพี่น้องเอ้ย จังได๋จังได๋เนาะ ก็ขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องและท่านผู้ชมและ FC ของบ่าวคำที่เข้ามารับชมคลิปของบ่าวคำ แล้วก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวคำไปเนาะ บ่าวคำขอบคุณขอบคุณหลายหลายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก่อนไปเนาะ บ่าวคำก็ให้พ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เนาะ กดซับสไครบ์ให้บ่าวคำแหน่เด้อเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวคำเฮ็ดคลิปต่อๆไปพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้เนาะ บ่าวคำก็คือสิได้กล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้องเอ้ย บ๊ายบาย